สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นตัวนิยายนะคะ แต่เป็น หนังจาก Netflix นะคะ ชื่อ Wish You ทำนองรักในหัวใจ เป็นหนัง BL สายพันธุ์เกาหลี ตัวหนังเนี่ยเล่าเรื่องถึงคนที่ต้องต่อสู้กับครอบครัวเพื่อความฝันของตัวเอง ในหนังเปิดเรื่องด้วยยุนซังฮี นักดนตรีหนุ่มที่ทำงานพาร์ทไทม์ทั้งในบริษัทเพลงแล้วก็งานพาร์ทไทม์อัดเสียงเปียโนอะค่ะ เดินไปเจอคังอินซูกำลังร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่ที่ข้างทาง โดยมีเพื่อนที่ชื่อมินซองคอยอัดวิดีโอให้ ซังฮีตกอยู่ในภวังค์ตั้งแต่แรกเห็นอินจูแล้ว ด้วยเสน่ห์แล้วก็เสียงร้องของเขา ซังฮีมีโอกาสได้เจออินจูอีกครั้งที่ป้ายรถเมล์ตอนนั้นอินจูเดินมาส่งเพื่อนที่ชื่อมินซอกขึ้นรถเมล์เขาได้ยินมินซอกเนี่ยบอกกับอินจูว่าให้เตรียมดูวิดีโอที่ตัดไว้ให้ได้เลย ดังนั้นคืนนั้นซังฮีเลยค้นหาช่องของอินจูใน YouTube จากวันนั้นซังฮีก็ติดตามแล้วก็ กลายเป็นแฟนคลับอินจูเรื่อยมา วันที่ไปกินฉลองกับออฟฟิศตัวซังฮีเนี่ยออกมานอกร้าน ยูจินรุ่นพี่เห็นว่าออกมานานก็เลยออกมาตาม เธอเห็นซังฮีกำลังดูวิดีโออยู่ เธอเลยขอให้ซังฮีเนี่ยส่งให้เธอบ้าง ก่อนชวนกันกลับเข้าไปในร้าน ช่วงจังหวะนั้นเองเป็นช่วงที่ซังฮีเนี่ยได้เห็นอินจูเดินผ่าน เขาเลยขอตัวกับยูจีนบอกว่าจะไปตามหา ยูจีนอนุญาตแถมยังอวยพรว่าขอให้ได้ถ่ายรูปคู่พร้อมลายเซ็นมาด้วยเลยแล้วกัน แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยเมื่อซันฮีเดินไปถึงไปเจอ เขากลับไม่กล้าบอกอินจูว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ ได้แต่บอกว่าตัวเองมานั่งโต๊ะนี้ก่อนหน้าแล้วก็ทำของหายไว้เลยขอหาของสักหน่อย แล้วก็ต้องยอมรับว่าหาไม่เจอแล้วก็เดินจากไปทั้งอย่างนั้นยูจีนหลังจากได้ฟังเพลงคืนนั้นของอินจู เธอก็ถูกใจ วันประชุมบริษัทเธอเลยเสนอ ตัวอินจูให้กับบริษัทเพื่อให้เป็นนักร้องหน้าใหม่ บริษัทเมื่อได้ฟังเพลงก็รู้สึกเห็นด้วยแล้วก็ตกลง เธอจึงเรียกอินจูเข้ามาเซ็นสัญญา โดยในสัญญาเนี่ยได้ระบุกฎเอาไว้ทั้งหมด 4 ข้อ ข้อที่ 1 อินจูต้องย้ายเข้ามาอยู่ในที่อยู่ที่บริษัทจัดหาให้ ข้อที่ 2 อินจูจะต้องลบ Account SNS ทั้งหมดหรือไม่ต้องยก Account ทั้งหมดนั้นให้ตัวบริษัทเป็นคนดูแล ข้อที่ 3 รายได้ทั้งหมดบริษัทจะต้องได้ 70% ข้อที่ 4 ตัวอินจูเองจะต้องทำตามกฎของบริษัทโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ อินจูบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีปัญหาทั้งเรื่อง SNS เขาขอไม่ลบ แต่ว่าเขาจะให้ตัวบริษัทเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมด ไม่มีปัญหาเรื่องการแบ่งเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เขามีปัญหาเนี่ยคือเรื่องการย้ายบ้าน เพราะตัวเขาเองไม่ชอบการย้ายบ้าน ยูจินเลยตกลงโดยบอกที่ว่างั้นเขาต้องให้คนของบริษัทเนี่ยไปอยู่ด้วย เพราะอย่างน้อยเนี่ย จะได้ดูแลควบคุมเพื่อให้อินจูทำตามกฎของบริษัท อินจูก็ตกลงแล้วก็ถามว่าใครจะเป็นคนที่เขาไปอยู่ด้วย ยูจินก็เลยบอกว่าก็ซังฮีนี่ไง วันแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ซังฮีต้องตกตะลึงกับกล้ามท้องของอินจู เขามองจนอินจูทัก ซังฮีก็เลยกล่าวขอโทษ แต่เขาก็บอกว่าที่เขามองเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคจิตนะ แต่เป็นเพราะว่า อินจูเนี่ยหุ่นดีมากจริงๆ อินจูถือโอกาสถามถึงอายุของซันฮีว่าอายุเท่าไหร่ เมื่อรู้ว่าอายุเท่ากันเขาก็ขอให้ซังฮีพูดแบบสบายๆ ซังฮีช่วงแรกก็อึกอักอึกอักจนอินจูเนี่ยก็เลยต้องแบบว่าจับมือดึงแบบจะ tag team ให้เป็นเพื่อนกัน โดยที่ไม่ได้ทันระวังตัวของซังฮีก็เข้ามาใกล้อินจู วันอัดเพลงอินจูเดินหัวเสียออกมาเมื่อโปรดิวเซอร์เนี่ยเกิดเปลี่ยนทำนองของเขาจนมันแทบไม่เหมือนเป็นเพลงของเขาเองเลย ซังฮีรีบเดินตามออกมาบอกให้อินจูกลับเข้าไปเคลียร์ความเข้าใจผิดนี้ดีกว่าอย่าทำอย่างนี้เลย อินจูเลยถามกลับไปว่าได้ฟังเพลงที่ตัวโปรดิวเซอร์เปลี่ยนแปลงเนื้อเพลงแล้วหรือยัง ตัวซังฮียอมรับว่ายังไม่ได้ฟังเลย อินจูก็เลยบอกว่าแล้วให้เรียกว่าอันนั้นคือความเข้าใจผิดอะนะ เมื่อคิดอย่างนี้แล้วอินจุนก็เลยไล่ซังฮีให้ออกไปก่อนอย่าเพิ่งตามเขามา ซังฮีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยูจินฟังเธอบอกว่าอ๋อก็เป็นตัวเธอเองแหละที่ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เพราะเธอต้องการรู้ว่าอินจุนเนี่ยเป็น artist ตัวจริงหรือเปล่า เมื่อรู้แล้วว่าเป็น artist ตัวจริง เธอก็ยินดีและดีใจ ดังนั้นเธอเลยบอกให้ซังฮีให้ไปบอกอินจุนว่าอินจุนสามารถเปลี่ยนเพลงได้ตามใจอย่างที่อินจุนต้องการ แต่ถ้ามันออกมาไม่ดีหรือไม่เพราะเนี่ยจะต้องยอมเปลี่ยนไปเป็นตามใจเธอนะ ในวันนั้นตอนแรกซังฮีก็หาอินจุนไม่เจอ เขาเลยไปรอที่บ้านในห้องเล่นเพลง ระหว่างรอเขาเลยนั่งเล่นเปียโนเพลงของอินจุน เล่นไปได้นิดเดียวอินจุนก็กลับเข้ามา ซันฮีขอโทษที่เล่นเพลงอินจุนโดยใช้เปียโน แต่อินจุนกลับบอกว่าเพลงของซังฮีที่เล่นเนี่ยเพราะมาก เขาคิดมาตลอดว่าเพลงของเขาเนี่ยขาดอะไร ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันขาดอะไร และซังฮีก็คือครึ่งหนึ่งของเขาที่หายไปนั่นเอง หวาน เขาก็เลยขอให้ซังฮีเนี่ยมาทำเพลงด้วยกันกับเขา ยิ่งเมื่ออินจุนรู้จักซังฮีว่ายูจินให้เขาทำเพลงเปลี่ยนเพลงได้ตามใจชอบ เขาจึงนึกฉลองโดยเรียกมินซองมาด้วย อินจูดื่มหนักมากในคืนนั้นจนเดินเซ ตอนมินซองหอบมาส่งที่บ้าน เขาเล่าเรื่องประวัติพื้นหลังของ อินจุนให้ฟังเล็กน้อย มินซองบอกว่าอินจุนเนี่ยมีหลายครั้งที่พยายามจะทำให้สำเร็จแต่ก็เหมือนมีปัญหากับที่บ้านก็เลยไม่เคยสำเร็จสักที เขาเลยฝากให้ซังฮีเนี่ยช่วยดูแลอินจุนด้วย เพราะตั้งแต่มีซังฮีเนี่ยอินจุนก็ดูไม่เหงาอีกเลย เมื่อมินซองกลับไป ซังฮีก็โก้เหมือนกำลังจะจูบอินจู แต่เขากลับจุกลงตรงหน้าอกอินจูแทนแล้วก็เดินจากไป ดังนั้นเนี่ยเขาจึงไม่รู้เลยว่าตลอดเวลานั้นน่ะอินจูรู้ตัวอยู่เสมอ ระหว่างที่ทำเพลงสองคนสนิทกันมากขึ้น งานเพลงก็ออกมาดีถึงขนาดที่โปรดิวเซอร์เอ่ยชม ทั้งสองตัดสินใจฉลองความสำเร็จขึ้นไปบนที่ดาดฟ้า ร้านที่ซังฮีเคยทำพาร์ทไทม์อยู่ ช่วงเวลาที่พูดคุยกันนั้นเอง ซังฮีดึงอินจุนเข้ามาใกล้แล้วก็ตัดสินใจจูบ เมื่อได้สติเขาเองก็ตกใจ เอ่ยขอโทษและเดินจากออกมา อินจุนเดินตามมาอยู่ที่หน้าห้อง แต่ก็ไม่กล้าเคาะแล้วก็เข้าไป เขาจึงบอกได้แค่ว่าคืนนี้เขาคงไม่ได้อยู่ด้วยตามที่พูดไปก่อนหน้านี้ เขาขอไปก่อนนะ วันรุ่งขึ้นยูจินตัดสินใจเอาเพลงไปเสนอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ได้ฟังก็ให้ผ่านเป็นนักร้องพ้นจากการฝึกหัดทันที แต่แล้วอินจุนกลับไม่ได้เดบิวต์อย่างที่คิด เมื่อพ่อแม่อินจุนที่แท้จริงก็คือเจ้าของบริษัทแม่ที่ไม่อยากให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นนักร้อง บริษัทยูจินที่เป็นบริษัทแค่ในเครือก็เลยต้องยอมล้มเลิกโปรเจกต์นี้ลง อินจุนเสียใจเป็นอย่างมาก เขาเดินหนีออกไป ซังฮีเมื่อรู้เรื่องก็ออกตามหา แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปทุกที่แล้วที่เคยไปด้วยกัน เจอเพียงจดหมายที่อินจุนเขียนไว้ว่าตัวเองมีวันนี้ได้ พยายามขนาดนี้ได้ก็เพราะมีซังฮีอยู่เคียงข้าง ลาก่อน ซังฮีกลับมาบ้านด้วยความเศร้า ก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยอินจูจะเป็นคนกลับมาหาเขาและชวนเขาออกไปตามหาฝันด้วยกันอีกครั้ง เมื่อซังฮีรับปากอินจุนก็เลย เข้าไปจุ๊บปากประทับคำสัญญานั้น การต่อสู้เพื่อความฝันครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงเขาแค่2คนเท่านั้นยังมีทีมงานที่คอยให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นยูจินเองโปรดิวเซอร์ที่แม้รู้ว่าต่อไปนี้อาจจะต้องทำงานในวงการนี้อย่างยากลำบากแล้วก็มินซอง จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ภาพสวยมากแล้วก็แบบมีความหวานด้วยสายตาคือแบบบางอย่างอ่ะมันสื่อได้ถึงความแบบเขาสองคนความรักกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบการลูบหัวการป้อนข้าวการกอดอะค่ะวันหยุดนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้ชวนดูกันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย จะไปรีบอ่านนิยายเรื่องนั้นให้จบเล่ม2ละไปค่ะ